รุ่นนี้จะเป็นรุ่น e-bike ครับผมนะฮะรถไฟฟ้า
จะเป็นรุ่นที่ขับขี่กันแบบ
นั่งสมาธิ
เงียบกริบเงียบกริบนะฮะ <laughs> รุ่นประหยัดน้ำมันนะเพราะใช้ไฟฟ้านะครับ แต่เรามาดูสมรรถนะครับ
แต่สมรรถนะเขาสุดยอดนะรถไฟฟ้า
รถที่นำเข้ามาจำหน่ายปัจจุบันนี้นะครับ อย่างเช่นของ talaria นะครับ แล้วก็ Surron อีกรุ่นหนึ่งนะครับ สมรรถนะไม่ธรรมดานะครับ ซินเดอเรลล่า
เดี๋ยวรถไฟฟ้าวิ่งมันจะเงียบไปเดี๋ยวเราพากเสียงรถไฟฟ้า
ยังไงนะฮะ
พากเสียงอะรถมันวิ่งเงียบไงเราต้องเงียบ
เดี๋ยวเราพากให้
ใช่ต้องพากเองใช่
นะครับ เราจะพากกันในทีมไอ้หนุ่มหมัดเมานะฮะ
นะฮะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Dust Culture ด้วยนะครับตอนนี้เราได้
ฝาก
stream สดเลยนะครับ
พี่เก่งนครนายกบอกฝากจำกันด้วยนะว่าพวกมึงขับกันได้อันดับเท่าไหร่
<laughs>
เดี๋ยวมีจูนคันหนึ่งฮะ น้ำมันน่าจะลงไม่ทันฮะเอาไม่ได้ใช้นะ ติดกล้องครับติดกล้องนะครับ โอเค7รอบนะครับ e-bike 7รอบกับ3รางวัลนะครับ พร้อม ไป
เซรามูนกูไม่ธรรมดาเว้ยเซรามูน โค้งใน
โอ้ยซินเดอเรลล่ามาแล้วโอ้แล้วดูลีลาครับมีการทวงมีทวงมีทวงมีทวงอ๋อยังไงโอ้โหขี่ไปคุยไปแข่งไปคุยไปฮะได้ยินเสียงเพื่อนแล้วมาแล้วครับตอนนี้โอ้ซินเดอเรลล่าออกขวาและเสียบในมาแล้วไอ้เสื้อดาก้านะครับ
สับเกียร์ระเบิดสับระเบิดเลย หมดปลอก อย่าลืมเลี้ยวอย่าลืมเลี้ยว
ตอนนี้ดาก้ามาอันดับ2นะครับเป็นรถยืมนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นรถยืมจาก Surron นะ อันดับ2นะครับตอนนี้นะครับแล้วมาแล้วครับ
รถยืม
อันดับ3นะครับน่าจะจาก talaria ครับตอนนี้มาแล้วแล้วอันดับ1 ตอนนี้ยังคงอันดับ1แล้วโดนเสียบในครับไอ้ดาก้ามาแล้ว
ตอนนี้ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่เป็นรถ e-bike นะครับไม่ใช่เสียงโดรนนะฮะ
เซอร์รอนจะเสียบในนะครับไม่ยอมยังไงครับโอ้โหแล้วดูครับมันก็เร็วเหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าไม่เร็วนะแต่มันไม่มีเสียงอะ <laughs> เสียงมันไม่มีครับโอ้โหแล้วตอนนี้ครับไอ้เสื้อดาก้าพยายามจะเสียบในซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าไม่ยอมครับทางขาทวงแล้วออกขวาแล้วหมอบไปแล้วหมอบแล้วนะครับเซอร์รอนหมอบแล้วทันไม่ทันครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว4รอบนะฮะ
เร็วเลยทีเดียว เซ ล่ามูนยังนำอยู่ฮะ สี่รอบสนามแต่ยังไม่มีเสียงใดๆ
4 รอบสนามไปแล้วครับยังซินเดอเรลล่ายังอยู่อันดับที่1ครับแล้วนี่ครับเซอร์รอนนะครับไอ้เสื้อดาก้าครับ มันเหมือนมันปั่นจักรยานกันเนาะ <laughs> มาเงียบเลยนะนี่โอ้โห
ไม่ใส่เสียงซะหน่อย
ครับตอนนี้
หมอบหมอบ
เหมือนดาก้าจะโดนเสียบในครับตอนนี้ไอ้เสื้อส้มมาแล้วเบอร์ 54ครับเบอร์54ก็ตามมาครับ
โอ้ย ผ่านแล้วไปเมื่อกี้
ดูเขาทำยังไงครับไม่เอาละตอนนี้อันดับ 2เปลี่ยนครับ
ยังไง
ไอ้หนุ่มเสื้อส้มขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับเสื้อดาก้าตกไปอันดับ3ซินเดอเรลล่ามีสะบัดนิดนึงฮะแต่ยังอยู่ครับแล้วยังไงครับไอ้เสื้อส้มเสียบใน
โค้งนอกมา หนุ่มเสื้อส้ม
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ซินเดอเรลล่าพับ
เสื้อส้มโค้งในโค้งในยังไงโค้งในยังไงโค้งในยังก็ยังไม่ได้อยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ซินเดอเรลล่าพับจากนอกสวยงามยังไม่อยู่อยู่ไม่อยู่เอาไม่เอาเอาไม่เอายังอยู่ ยังอยู่ซินเดอเรลล่ายังอยู่ครับโอ้โหไอ้เสื้อส้มไม่ยอมครับเซอร์รอนไม่ยอม
ขอยโค้งหนึ่งปาดโค้งในมา
เอาละครับตอนนี้ ยังไงครับเหลืออีกรอบเดียว
เซ รามูนว่ายังไงเซรามูนชิวๆอ่ะ
อีกรอบเดียวครับตอนนี้อยู่ในไอเสื้อส้มอยู่ในซินเดอเรลล่าอันดับหนึ่งยังอยู่ไม่อยู่ยังพับเข้ามาได้ยังพับเข้ามาได้ครับ โอ้โหแล้วโอ้โหมันสนุกกันแบบเงียบๆเนาะ ไอเสื้อส้มมันจะเสียบรับได้ไหมครับตอนนี้ธงหมากลุกขึ้นมารอแล้วหมากลุกมารอซินเดอเรลล่า
แต่ทำไมมันเร็วจังวะ ระวังกระโปรงเข้าซี่ลวดนะ
โอ้
เป็นไปตามคาดหมาย
ตามมาด้วยอันดับ 2ครับเสื้อส้มฟ็อกนะครับอันดับ 3ดาก้า
ไอ้เจ๋ง อะไร
<laughs>